แล้วก็มีหยังอีก
เดี๋ยวมีคำหนึ่งเดี๋ยว
ว่า
Angenehm
Angenehm
นี่ได้ยินยินสองสามมือนี่
Angenehm ก็คือ สบายสบายนะ สบายดี Angenehm อ้าดีแท้จั่งซี้แหม
แล้วก็อีกอันหนึ่ง one hour one hour เนี่ยอะไร one hour one hour
มาเอามาในชั่วโมงเรียนภาษาเยอรมันยามลูกค้าบอกว่า ว่าหั้นได้ยินว่าจั่งใดเกาะ มักกูด
มักอะไรนี่แหละอืม
เพิ่นไอ้อ่าถ้าว่า das ist gut จั่งซี้เอิ้นละดีดีจั่งซี้นะ
จ้ะ
das ist gut ดีคำว่า gut มันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
อีกอันหนึ่งอะไรนะ เดี๋ยวนะ
คำว่า sehr gut sehr gut ก็ดีเราสังเกตเบิ่งฟังยามอั่นอ่า
จ้ะ
ยามยามลูกค้าเว้า
จ้ะ
แล้วก็มีหยังอีก
เดี๋ยวมีคำหนึ่งเดี๋ยว
ว่า
Angenehm
Angenehm
นี่ได้ยินยินสองสามมือนี่
Angenehm ก็คือ สบายสบายนะ สบายดี Angenehm อ้าดีแท้จั่งซี้แหม
แล้วก็อีกอันหนึ่ง one hour one hour เนี่ยอะไร one hour one hour
เอ้าภาษาอังกฤษนั่นติ
one hour
One hour ภาษาอังกฤษก็ชั่วโมงหนึ่งเดะ
ไม่ใช่หนูถามเขาว่า is okay one hour อะไรนี่แหละแบบ
เอ้ามันภาษาภาษาเยอรมันบ่มีเดะ one hour
เอ้ยมี
เอาว่ะมีแต่เขาว่าเอาว่ะเขาเจ็บนั่นแหล้ว
ไม่ใช่เอาว่าแล้วเจ็บ วันหน้าว่าวันอะไรอย่างไรเออเดี๋ยวมันต้องมีคนพูด
Wunderbar
เออนั่นอุ่นนะว่าหนูถามแฟนหนูชาร์จ one hour อีหยัง
Wunder มันว่า one hour แหม
อะไร แกก็เลยบอกอ้าวก็ eine Stunde เนี่ยอังกฤษไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่อังกฤษ
นั่นแหละตัวก็ออกเสียงแบบนั้นนะก็สิว่า
อืม <laughs> แต่ก่อนหนูไม่รู้คำว่าไอ้ besser besser ไม่รู้นะหนูอยู่ร้าน
Besser
หนูอยู่ร้านเก่า
เออ
หนูอีหยังว่า besser besser
Besser
มาถามผัวหนูผัวหนูเธอพูดอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องอะไรหนูเลยค่ะ
อืม เออ
หน้านวดคู่กันเดี๋ยวฉันจะถามแต่เขาตอบมาว่าอันนี้คืออะไรเออถามไม่นาแต่ขึ้นคู่กับไอ้นายนาตลกตลก
อืม Wunderbar Wunderbar
นั่นแหละรู้ว่า
เออเดี๋ยว
พอเขานวดลูกค้าก็ไม่ชอบถามว่าโอเคหรือไม่โอเคเขาก็นวดไปเลยนะหนูรู้นะหนูนวดคู่ใช่เป็นหนูหนูเอาขึ้นหลังรอบแรกหนูน้ำหนักหนูลงแค่นี้ถ้าเขาบอกว่าโอเคเออกดมันกดต่อไปมันก็คือสไตล์นี้พอรีดน้ำมันเราออกแรงแค่นี้หนูก็ถามว่าโอเคถ้าบอกโอเคเออขึ้นหลังก็ใช้แรงนี่แหละ
เออ เออ
เออ
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งว่า ว่าอะไร ได้ยินอะไรบ้าง ที่หมายถึงว่าดีเอา
เออ
ได้ยินจากลูกค้า
ได้ดีมีแค่นั้นแหละแล้วก็พูดพูดมากกว่านั้นไม่รู้ไปว่าอะไร
ว่า มีคำ
เออ bisschen โดยนี่คือ bisschen โดยเขาเจ็บหรือให้เราทำแรงอีก
บิส
bisschen นิดหน่อย
bisschen โดยอ่ามันสิเป็นว่า เอ่อโอ้มันแรงไปจั่งซี้นะ
บ่
มันแรงไปเออเราก็ลด
โอ
อ่าน้ำหนัก้เราลง
คอยบ่ได้ลดคอยได้ยิบิเชียนโดยคอยเข้าใจว่าเร่งนิด
มันแรงไป บ่ <laughs> บ่ ถ้าถ้าเขาบอกเราว่า
แล้วถามว่าลิสโอเค
เอาแรงกว่านี้ได้บ่จั่งซี้เขาสิบอกเราเขาก็สิบอกเราว่า Können Sie ein bisschen mehr machen คือว่า ein bisschen doller machen
บ่ บ่
เออมันสิเป็นจั่งซี้
ลด
ถ้าเขาว่าโอ้ bisschen doll จั่งซี้ก็หมายถึงว่าเราต้องลดอ่าน้ำหนักเราลงล่ะ
พลาดแล้ว
มัน มันเป็นคำ
คือมาบอกตั้งแต่ดูด
มันเป็นคำเดียวกันแต่ว่าอั่นเราต้องสังเกตเบิ่งว่า
บ่
ถ้าเราบ่เข้าใจเราต้องสังเกตอ่าว่า
อืม
ไอ้ เขาเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ
หนูถามว่าอลิสโอเคหนูชอบถามงี้นะอลิสโอเค
<laughs> มัน เออ
ยาบิเชียนดูยเอายานี่ก็ตกลงแล้วน่าจะใช่เลยอ่ะจัดต่อเลย
Ja, aber ein bisschen durch จั่งซี้นะอันนี้คือว่า โอ้อันเออก็โอเคอยู่แต่ว่ามันอยากแรงจักหน่อยเขาสิว่าเขาหมายถึงว่าจั่งซี้นะ
อืมเราก็แรงขึ้น
<laughs> มันมี มันคำเดียวกัน ความหมายเดียวกันเอามาแล้ว
อ่ะ
<laughs> ความหมายเดียวกันแต่ว่ามันใช้ได้หลายอย่าง
ผู้ใดหนวดแห้งมากบัดนี้
อันนี้ของพี่ <laughs> เอาเราล็อกแต่หึงตัวล็อกบ่
ล็อกแล้วเนาะ Hallo, guten Tag. Ich habe einen Termin.
Hallo, ja. <laughs> Ein Moment bitte. <laughs> Tausend Kite. Winter langsam.
หนาว
<laughs> เออ